เกิดไม่น้อยก็มีให้ขี่เรื่องซ้อนกับพี่ซีมาโยกมาโยกเรื่องก็จะมีขับแล้วนั่งเพลงพี่ก็มีมาโยกมาโยก Isagi ผิดเต็มบ้านแล้วเนาะไม่ใช่วะเดี๋ยว
ไม่มีตังค์สุ่มอะ
โอ้ยพี่ Isagi ผมเอา Isagi แบบทุกคนไปสร้างเป็นลงตึกเอ็มพายสเตทด้วยนะพี่
พี่ได้แล้วแต่พี่ไม่รู้ตัวอ๋อยังไม่ได้ หลอนแล้วเนี่ย
พอแล้วลูกพ่อมาเยอะเกินแล้ว
Tung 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 sahur.
ดอน
ทำไมกากามารุมัน save ได้
ดอน
save
อุ้ยไซลินไอ้
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite.
พี่ได้รอเรนโซยัง
โอ้ยังไม่ได้เลยอ่ะแต่กดแต่ดู skill สี่นะ ว้าวยังไม่ใช่ละ
โอ้โหแล้วบอกไม่ได้
เอาใจเย็นพี่ใจเย็น เออไปไหนน้องไม่ต้องส่งขอแล้วกันลุงเนี่ย มา เลย กีบมีมันนี่น้องฟอร์มลั่นยัง โชว์สไตล์ก่อนไป ยิง <laughs> หวังว่าจะเข้าในน้อง ยิงเลย มาไอ้เฮียดอนเลโซกูทั้งกองหลังและกองหน้าไอ้น้องตอนนี้ สวย เอาดิเก็บดิ กูพูดไอ้เหี้ยแม่งขอสวยไปละ ขออนุญาตทำมาหากินคนเดียว สวย ยูฮู เอาเดี๋ยวนะทำไมฝั่งนั้นมีกี่คนหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้สามคนตรงนั้นเป็นโกหนึ่งแล้วเสื้อแดงนี่ใคร เอาเสื้อแดงโกกูดีว่า what the fuck มึงมาได้ไงเนี่ย อะไรอะไรมงสวยเพื่อนไปไปไป ทางแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล โอ้โห เล่นอย่างนี้เลยเนี่ย5-1โอ้โหเพื่อนส่งได้นะเพื่อน ส่งได้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ bro โอ้โอ้โอ้โอเคมันเป็นการส่งมันเป็นการส่ง รับแซบรับแซบจุ๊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 บหมุน เอา จะเหลือกล้วยก็มีให้นี่เป็นสิ่งที่ผมทำผิดพลาดที่สุดในชีวิตที่ผมเกิดมานะครับผมเต้นใส่ใครไม่ใส่ดันไปเต้นต่อหน้าชาวไซย่าเฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮียเอ้า เฮ้ย เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้โอ้โห ไอ้เหี้ยโกคูแม่งใช้ท่าเคลื่อนย้ายในพริบตาว่ะเมื่อกี้ ส่งมาสิ ส่งให้คนนี้สิ มา ไม่มีวัน วันนี้ของฉัน ของฉันคนเดียว ของฉันคนเดียวไม่ให้ใครทั้งนั้น Oh my god ว้า <laughs> น้อง บอกเลยว่ายากหน่อยเฮ้ยวิ่งวิ่งไปหน้าเลยเพื่อนขึ้นหน้าเลย ไปแล้วเห็นแล้วเพื่อนเติม โว้ไม่เข็ดเลยไง ฮะ ไม่เข็ดกันเหรอ หลอกยิงหลอกเข็ดไม่ได้หรอก <laughs> โอ้รอบที่สองแล้วรอบสามอย่าให้มี
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่
ขอโทษ
ถ้ามีครั้งที่สองนะ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้ได้
รอบสามนี่ไม่ควรไอ้เหี้ยกูนี่แหละไม่ควร ห้อง หมาเปล่าวะสวยมา กดเข้าให้แล้วไอ้หนุ่ม โย่ไมเคิลกูว้าวไอ้เหี้ยมันกดยากจังวะไปเพื่อนวิ่งไปวิ่งไปเลยขึ้นหน้าไป ไปอีก ไป ขึ้นไป ไปเลยเพื่อนว้าแม่งเลย อย่างนี้ได้ ว้าวขอบคุณมาก เฮ้ แล้วล่ะงูเลื้อยเลยไอ้น้อง มา ว้า เหรอลองสกัดเหรอ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยขอโทษ มาแล้วเพื่อนมาแล้วหยุดเต้นก่อนหยุดเต้นก่อนมันจะทำอะไรมันจะบิ๊กแบงไปไหนหรือเปล่าหรือว่ามันจะมาการันติโก ชิบหายแล้วมันวิ่งทั่วสนามเลยเพื่อน แปลกๆเพื่อนโฟกัส ยังไงดี น่าสงสัยใช่ไหมเพื่อน ฉันว่ามันต้องบิ๊กแบงไดแน่นอน มันบิ๊กแบงไดเนี่ย มาเลย บิ๊กแบงไดไม่มันการันตีโกไอ้เหี้ย กูตายสักทีไอ้เชี่ยวนะ โยไมค์ครับเอาละกันนะไอ้หนุ่มมาขัดฉันสิ ฮ่า อยู่โซมาชื่อ ไม่บอก ไม่ให้ ไม่ให้หรอกเว้ย เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนพร้อมยังเพื่อนพร้อมแล้วใช่ไหมเพื่อนไปเลย สวยงามโอ้ ไอ้ท่าอย่างเทไปเข้าวะชิบหายละ เปิดตีเลยมันเล่ไปน้อง <laughs> ไอ้เหี้ยเอามันไม่เสร็จเลยไอ้เหี้ยมันเสร็จตอนไหนเนี่ยเอาสวยสวยสวยได้อยู่ ไม่ขึ้นไป เฮ้ยคุณลืมบอล โอ้เช็ด อย่าไม่ได้ไม่ได้ ปึ๊ด มาดิ งงไหม งงไหม งง ไปเพื่อนสวย ฉันวิ่งไปด้านหน้าแล้วส่งไปด้านหน้าเลยส่งไปด้านหน้าเลยเพื่อน เพื่อน ไปเองก็ได้ ส่งต่อความสัมพันธ์ คืนสวย โยโยโย ไปเรามวยเต้ง มา ถึงเวลาแล้วไอ้น้อง Give me money ถามจริงไอ้ที่ไม่มีใครฟังอะไรกูเลย โยไมเคิลสอนกันนะบอลนั่นน่ะ ของฉันเองไอ้แซด มา ขออนุญาตเลยวิ่ง จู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  เยี่ยม แม่
君は全てを。